ทำไมถึงเลือกเรียน Digital Marketing ต้องบอกก่อนว่าเกดอ่ะจบปริญญาตรีวารสารศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ธรรมศาสตร์ค่ะก็แล้วก็มาเรียนต่อปริญญาโท MSc Marketing Digital Marketing and Channel Management ที่ University of Surrey ค่ะ
ใช่ มีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานกลุ่มเดียวกับเกดอะเหมือนเขาแบบเป็นเป็นเรียนหนึ่งปีแล้วก็
อืม
placement หนึ่งปี
ค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นฝึกงานไปด้วย
อืม ค่ะ ดีเลยน่าสนใจค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับน้องเกดค่ะ น้องเกดเรียนอยู่ที่ University of Surrey แล้วก็วันนี้เข้าลอนดอนมาก็เลยได้มีโอกาสได้มาคุยกันทำ Student Stories ด้วยกันค่ะ
ชื่อเกดนะคะอยู่ University of Surrey ค่ะ
สาขา
เรียน Digital Marketing ค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้าง เราเราเจอกันล่าสุดที่เมืองไทยเลย แล้วเราก็มาเจอกันที่อีกทีที่นี่
ใช่
ทำไมถึงเลือกเรียน Digital Marketing ต้องบอกก่อนว่าเกดอ่ะจบปริญญาตรีวารสารศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ธรรมศาสตร์ค่ะก็แล้วก็มาเรียนต่อปริญญาโท MSc Marketing Digital Marketing and Channel Management ที่ University of Surrey ค่ะอ่ะทำไมเลือกเรียนสาขา
ใช่ ที่มาเรียน Digital Marketing เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างสำคัญกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยใช้ Digital Marketing ค่อนข้างเยอะแล้วก็โซเชียลมีเดียมันแบบเหมือนมีบทบาทในในแบบการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อื ม ค่ะ ค่ะ
ตอนทำงานอ่ะเคยทำงานเป็น Marketing ก็เลยแบบรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเอาไปต่อยอดได้
เกดทำเกี่ยวกับ Marketing Digital Marketing อยู่นานเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ทำงานอยู่ปีหนึ่งก่อนมาต่อโทค่ะ
อืม ต่อยอดได้ดีเลยในสาขานี้ค่ะแล้วตอนที่เรียนเรียนหนักไหมอะที่สาขานี้
ใช่ เออถ้าเรียนเรียนไม่หนักค่ะเรียนอาทิตย์ละสามวันแล้วก็วันละประมาณสองชั่วโมง
อืม ค่ะ
จะแบ่งเป็นเอ่อเลคเชอร์หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ seminar หนึ่งชั่วโมง
หลายวิชาไหมคะ
อืมถ้าถ้าเทอมเนี้ยเรียนสี่วิชาค่ะวิชาก็จะมีพวก
อืม
Channel Management มี Digital Marketing เอ่อมี Entrepreneurship แล้วก็อีกอันนึงอะไรนะจำไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะทีนี้นักเรียนในห้องเลยอะมีทั้งหมดประมาณเท่าไรกี่คนมีหลายชาติไหมมีเด็กไทยไหมอะไรอย่าง
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นเลคเชอร์ห้องใหญ่ก็เยอะอยู่ค่ะประมาณเป็นร้อยคนแต่ว่าเขาก็จะแบ่ง seminar เป็นสอง sec หรือสาม sec ห้องละประมาณสามสิบถึงสี่สิบคนแล้วก็ถ้าในในห้องเรียนก็จะมีหลายเชื้อชาติเลยมีทั้งอินเดียมีจีนแล้วก็มีแบบคนอังกฤษเองแล้วก็จะมีคนไทยถ้าคนไทยก็มีประมาณ
ค่ะ
เอ่อหกถึงเจ็ดคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนที่เรียนแบบสิ่งที่คิดไว้ก่อนมากับตอนมาเรียนแล้วอะเหมือนที่คิดไหมหรือว่าแบบว่าเปิดกว้างยังไม่ได้เตรียมอะไรไว้อะไรอย่างงี้ไม่ได้คิดล่วงหน้าเป็นไง
คือไม่ได้คิดอะไรมากเท่าไหร่แบบไม่ได้จินตนาการไว้เท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าอาจจะต้องเรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาถึงมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นส่วนใหญ่จะเน้นเป็นทำงานกลุ่มแล้วก็แบบเป็นงานส่วนตัวมากกว่ารู้สึกว่ามันก็
อือฮึ อืม
balance ชีวิตได้ดีอะไรเงี้ยแบบมีเวลาว่างแล้วก็เรียน
ค่ะ
week นึงมันแค่สามวันมันเวลาว่างมันค่อนข้างเยอะ
อืม เมื่อกี้เราเราเราคุยกันว่าชอบรายวิชาที่ได้ยิง ad ด้วย
ค่ะ
ได้ทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังที
ใช่ ก็เออวิชาที่ได้ยิง ad มันคือวิชา Digital Marketing ค่ะเรา
อืม
and Social Media มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่ามี simulator แบบเป็นจำลองสถานการณ์เหมือนแบบเขาเป็นบริษัทจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราลองยิง ad ตามคำสั่งของของ boss ก็สนุกค่ะรู้สึกว่าแบบมันได้ทำอะไร
ค่ะ อืมค่ะแล้วนอกจากเรื่องเรียนแล้วทำอะไรอีกบ้างเวลาที่ไม่ได้เรียน
ถ้าถ้านอกเหนือจากเรียนก็จะมีทำพาร์ทไทม์ค่ะเป็น
อืม
part-time job แล้วก็จะมีเอ่ออยู่กับเพื่อนบ้างแล้วก็มาเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ มาเที่ยวบ้าง
มาเที่ยวแบบหมายถึงว่ามาลอนดอนมาอะไรอย่างงี้เพราะว่าจากเซอร์รี่มาก็มาง่ายแบบใช้เวลาสี่สิบนาที
<chuckles> อืม โอเค ค่ะ ใกล้ใกล้ลอนดอนถือเป็นมหาวิทยาลัยที่แบบใกล้ลอนดอนด้วยทีนี้มหาวิทยาลัย
ใช่ ใช่
Surrey มีหลักสูตรที่เหมือนกับว่าเรียนแล้วก็มี placement ฝึกงานด้วยมีเพื่อนในสาขาที่เลือกโปรแกรมนี้ไหมคะได้พอทราบไหม
ใช่ค่ะ เออมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานกลุ่มเดียวกับเกดอะเหมือนเขาแบบเป็นเป็นเรียนหนึ่งปีแล้วก็
อืม
placement หนึ่งปี
ค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นฝึกงานไปด้วย
อืมค่ะดีเลยน่าสนใจค่ะอยากฝากอะไรถึงน้องคือสาขา Digital Marketing เนี่ยเป็นสาขาที่ฮิตเลยแหละแล้วก็มีเด็กสนให้ความสนใจเยอะมากๆตลอดทุกรอบใบสมัครเลย
ใช่ค่ะ
อืมอยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเรียนสาขานี้บ้าง
ก็รู้สึกว่าเป็นสาขาแบบเป็นสาขาที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ
เพราะว่ามันแบบก็สำคัญกับในโลกปัจจุบันด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเซอร์รี่แบบเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าอบอุ่นแบบมีครบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากฝากถึงคนที่อยากมาก็มาเซอร์รี่ก็น่าเป็นเป็นอีกมหาลัยที่น่าสนใจค่ะ
อืมอบอุ่น
อบอุ่น
อืม <chuckles> น่ารักมากเลยทีนี้อยากถามเกดว่าอยากฝากอะไรถึงน้องที่กำลังตัดสินใจว่าจะมาเรียนต่อปริญญาโทที่อังกฤษดีหรือเปล่าในประสบการณ์ส่วนตัวเกดคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่าเออใครที่อยากมาเรียนนะคะก็คือแบบไม่ต้องลังเลมาได้เลยเพราะว่าแบบนอกจากความรู้ที่จะได้รับอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ทางมิตรภาพได้ connection แล้วก็ได้แบบเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอแล้วก็แบบบางทีมันเงินซื้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองด้วยก็แบบสนุกค่ะอย่างเซอร์รี่ก็เป็นเมืองเล็กๆแล้วก็เป็นเมืองที่น่ารักแต่ว่ามีครบแล้วก็ใกล้ลอนดอนด้วยก็เป็นอีกเมืองนึงอีกมหาลัยที่น่าสนใจค่ะ
อืมค่ะ ดีมากเลยขอบคุณที่มาแชร์ข้อมูลวันนี้แล้วก็พี่ดีใจที่ได้เจอกันเพราะเออ <chuckles> ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ